มาถึงช่วงข่าวดี ข่าวดีวันนี้จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่ 11 ข้อที่ 27 ถึงข้อที่ 33 ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จกลับมาที่กรุงเยรูซาเล็มอีกพร้อมกับบรรดาศิษย์ ขณะที่ทรงพระดำเนินอยู่ในพระวิหาร บรรดามหาสมณะ บรรดาธรรมจารย์และผู้อาวุโสได้เข้ามาพบพระองค์ ทูลถามว่า ท่านมีอำนาจใดจึงทำเช่นนี้ ใครมอบอำนาจให้ท่านทำการเหล่านี้ พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า เราขอถามท่านอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน ถ้าท่านตอบเราก็จะบอกท่านว่าเราทำเช่นนี้โดยอำนาจอะไร พิธีล้างของยอห์น มาจากสวรรค์หรือมาจากมนุษย์จงตอบมาสิ บรรดามหาสมณะธรรมจารย์และผู้อาวุโสจึงปรึกษากันว่า ถ้าเราตอบว่ามาจากสวรรค์ เขาก็จะถามว่าแล้วทำไมท่านจึงไม่เชื่อยอห์นเล่า แต่เราจะบอกว่ามาจากมนุษย์ได้อย่างไร เขาเหล่านั้นกลัวประชาชน เพราะประชาชนคิดว่ายอห์นเป็นประกาศก จึงทูลตอบพระเยซูเจ้าว่า เราไม่รู้ พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า เราก็ไม่บอกท่านเช่นเดียวกันว่า เราทำการเหล่านี้ด้วยอำนาจใด คุณผู้ฟังครับคำตอบว่าเราไม่รู้ของบรรดามหาสมณะธรรมจารย์และผู้อาวุโสวันนี้ เป็นการแสดงถึงความไม่รับผิดชอบ หรือไม่อยากรับรู้ไม่รู้เราไม่รู้คำนี้ แสดงถึงความไม่รับผิดชอบไม่อยากรู้ วันนี้จากบทพระวรสารจึงอยากจะเชิญชวนเราทุกท่าน อย่าใช้คำว่าไม่รู้ไม่ทราบ เพื่อละเลยความรู้ผิดชอบชั่วดีในชีวิตของเรา เพราะบางคนอ้าง ไม่รู้ เพื่อเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวหรือเพื่อเพียงเอาตัวรอดเท่านั้น วันนี้ บรรดาธรรมจารย์ มหาสมณะผู้อาวุโส เป็นกลุ่มผู้นำทางศาสนา ถามพระเยซูเจ้าใครให้อำนาจแก่พระองค์ที่จะขับไล่พ่อค้าและคนแลกเงิน แต่คำถามของพวกเขา วันนี้ถามพระเยซูเจ้าเป็นเพียงหลุมพราง หากพระเยซูเจ้าตรัสว่าอำนาจของพระองค์มาจากพระเจ้า พวกเขาก็จะตั้งข้อหาพระองค์หมิ่นประมาทพระเป็นเจ้า หากตรัสว่าเป็นอำนาจของพระองค์เอง คนผู้ฟังครับมหาสมณะและธรรมจารย์วันนี้พวกเขาก็จะไล่พระองค์ไป ในฐานะเป็นคนคลั่งศาสนา วันนี้เพื่อเป็นการเปิดโปงเจตนาที่แท้จริงของพวกเขา พระเยซูเจ้าพระองค์ย้อนถามพวกเขา เรื่องของยอห์น ทำให้ฟาริสีถึงกับนิ่งอึ้งในคำถามย้อนกลับของพระเยซูเจ้า พวกเขาต่างนิ่งอึ้งและต้องปรึกษาหาทางออกกับคำถามย้อนกลับของพระเยซูเจ้า ถ้าเราตอบว่ามาจากสวรรค์เขาก็จะถามว่า แล้วทำไมท่านจึงไม่เชื่อยอห์นเล่า แต่เราจะบอกว่ามาจากมนุษย์ จะบอกได้อย่างไร เพราะขณะนี้ประชาชนเชื่อพระเยซูเจ้าและติดตามพระองค์ ประชาชนคิดว่ายอห์นเป็นประกาศกเราจะบอกว่ามาจากมนุษย์ได้อย่างไร ทางที่ดีเราปฏิเสธซะดีกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบ เราเป็นอย่างนี้หรือไม่ ต้องฝากเป็นข้อคิดสำหรับวันนี้ครับ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ